ดีค่ะ สาวาก็จะผัดกะเพราเนื้อเนาะค่ะ สูตรเก่าค่ะ สูตรเดิมเนาะค่ะเพราะว่า
ปกติมันมีเสียงแคนเสียงนั่นมาไม่ใช่เหรอทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
เขาเจ้า เพิ่นสั่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อบ่ได้ไปบ้านไผขออนุญาตบาดคำเด้อวันหยุดก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพู้นลูกค้านั่งท่ากินอยู่ทางพู้นจ้ะ พู้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนาะค่ะเนาะ ตัดเข้ามาทางพี้ค่ะตัดเข้ามาทางพี้ ของกับแกล้มนี่มันอันนั้นตั่วค่ะพี่น้อง มันต้องจี๊ดจ๊าดเดะค่ะ ถ้าบ่จี๊ดจ๊าดมันก็บ่แซ่บเดะค่ะ ต้องมีความจี๊ดจ๊าดอยู่นะคะ เขาจะเอาไปแกล้มค่ะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะบ่ได้ไปทักทายไผขออนุญาตบาดคำใหญ่ๆเด้อ เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ
แต่ว่าไอ้เอาพัดลมมาตั้งให้ตัวเสียบไฟตรงนั้นได้ป่ะ
เห็นไหมคะ
เอากล้องมันไม่ใช้ใช่ไหม
เห็นไหมคะ
ไม่ว่าจะเอาปลั๊กพัดลมเสียบตรงนั้นได้ไหม
เอาเนื้อลงค่ะ อึ๊บ ปะ ลงไปแล้ว
ไม่มันพวกนี้มันต้องมี อ๋อมันไม่มาเป็นชุดรวมเหรอ
มันต้องใช้เมลก่อนค่ะพี่
เพราะว่าจะตั้งใจทำมาให้แหละ เหลือ
โอ้ย
ถ้าอยากให้อร่อยต้องไปทำกินเองถ้าเขาทำให้เราต้องกินอย่างนี้
เสียงเจียวหน่อยเด้อค่ะเด้อลูกค้านั่นล่ะค่ะกับลูกค้านั่นล่ะค่ะ เสียงเจียวหน่อยเด้อขออนุญาตบาดคำเนาะ
หอยมา
ร้านค้าเนาะค่ะเนาะคันบ่เจียวก็บ่มีลูกค้าคันเจียวก็แม่ค้าก็ พอได้ป่นได้แจ่ว เนาะค่ะ ตัดไปทางหน้าร้านก็ประมาณพู้นล่ะค่ะ ลูกค้าค่ะ
จริงๆนะ
วันหยุดจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะวันหยุดก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ขออนุญาต ตัดมาทางพี้บาดนี้ กับแกล้มผู้บ่าวผู้แพ้วเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่เช้าหั้นหยุดมื้อเด้พี่น้องบ่ายก็สิ หยุดแล้วล่ะค่ะ
พอหันหน้าเห็นสวนตามหลัง ก็เห็นตรงที่สวนน่ะ
ควันขึ้นโป่งๆ อ้ายเสียงเครื่องบินก็มาพี่น้อง พู้นน่ะค่ะ ผู้บ่าวผู้แพ้วผู้สาววันหยุดเนาะค่ะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะลงเครื่องก่อนจ้ะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ